ของแผ่นดินไหวกันต่อแผ่นดินไหวคุณผู้ชมครับหลังจากที่เกิดเหตุกันมาตุรกีผมจำได้เมื่อตอนหลังจากเกิดเหตุวันจันทร์เนี่ยนะฮะ
ครับ
ยังตัวเลขหลักสิบแต่ตอนนี้ตัวเลขกระโดดขึ้นมาอย่างรวดเร็วสำหรับตัวเลขของผู้เสียชีวิตแต่ถามว่านิ่งไหมยังไม่นิ่ง
อืม ใช่ครับ โอ้ยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ
ครับเพราะว่ามีการคาดการณ์อย่างองค์การอนามัยโลกบอกแล้วว่าตัวเลขของผู้เสียชีวิตครั้งนี้เนี่ยน่าจะหลักแตะ
ครับ
20,000 คนขึ้นไปขณะที่เรื่องของความคืบหน้าและการค้นหานะครับโดยเฉพาะจาก
อืม
ดูเรื่องของผู้ที่จะรอดชีวิตนะครับก็ยังคงมีการค้นหากันอย่างต่อเนื่องล่าสุดยอดรวมกันใน2ประเทศที่เกิดเหตุหลักๆคือที่ตุรกีและซีเรียตอนนี้รวมกันแล้วเนี่ยสูงเกินกว่า 7,800 คนแล้วครับ ดูยอดผู้เสียชีวิตจากเหตุแผ่นดินไหวนะครับ 7.8 ขนาด 7.8 นี่ถือว่าเป็นขนาดที่สูงมากนะครับบริเวณชายแดนตุรกีซีเรียตอนนี้ยอดยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องล่าสุดที่รวมกัน2ประเทศนี้มีกว่า
ครับ
7,800 คนแล้วครับโดยที่ตุรกีได้เพิ่มจำนวนขึ้นเป็นทั้งสิ้น 5,894 คนและผู้บาดเจ็บอีกกว่า 34,800 คนขณะที่ที่ซีเรียนั้นมีผู้เสียชีวิตเพิ่มเป็น 1,932 คนและบาดเจ็บอีกกว่า 4,000 คนครับองค์การอนามัยโลกคาดการณ์นะครับประเมินไว้ก่อนหน้านี้ว่าเฉพาะยอดผู้เสียชีวิตอาจจะสูงถึง 20,000 คนในที่สุดครับและนอกจากนี้ยังมีประชาชนที่ได้รับผลกระทบไม่น้อยกว่า 23 ล้านคนซึ่งนานาชาติเองกำลังทยอยส่งความช่วยเหลือไปให้แล้วครับขณะที่ประธานาธิบดีเรเจป ตายิป แอร์ดวนแห่งตุรกีก็แสดงความหวังนะครับว่าการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่ครอบคลุมใน 10 จังหวัดเป็นเวลา 3 เดือนจะทำให้ตุรกีนั้นมีความสะดวกมากขึ้นในการปฏิบัติการกู้ภัยพร้อมขอรับความช่วยเหลือจากนานาชาติและก็คาดว่าจะมีประชาชนในประเทศนั้นต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วนในเวลานี้สูงถึง 13 ล้านคนเบื้องต้นทางการได้ส่งหน่วยกู้ภัยลงพื้นที่แล้วนะครับเป็นจำนวนถึง 30,000 นายในจำนวนนี้เป็นทหารราวๆ 9,000 นายและอีกทั้งยังมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยจากนานาชาติครับที่เดินทางไปยังพื้นที่ประสบภัยแล้วกว่า 2,600 นายซึ่งก็ต้องทำงานร่วมกันครับท่ามกลางอุปสรรคสำคัญเลยช่วงนี้อากาศหนาวอากาศเย็นนะครับมีทั้งหิมะโปรยปลายลงมาบางที่มีฝนตกด้วยนะครับในเวลากลางคืนก็ไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้อุณหภูมิเนี่ยลดต่ำลงไปถึง-7
อืม ครับ
องศาเซลเซียสในที่ราบแล้วก็ลบถึง 15 องศาเซลเซียสในพื้นที่สูงหรือว่าบริเวณภูเขาครับไม่เพียงเท่านั้นนะครับยังมีปัญหาและอุปสรรคสำคัญอย่างหนึ่งคือการที่จะเข้าไปขุดหาตามซากปรักหักพังเพราะอุปกรณ์หนักในการขุดหาเนี่ยมีไม่เพียงพอต่อความต้องการกับจำนวนอาคารบ้านเรือนและสิ่งปลูกสร้างที่พังเสียหายหลายพันหลังครับซึ่งแต่ละที่เนี่ยจำเป็นต้องใช้เจ้าหน้าที่เข้าไปถึงให้ได้เร็วที่สุดนะครับเพราะอะไรเพราะว่าถ้ายิ่งเข้าถึงเร็วเนี่ยถ้าเราพบผู้ที่อยู่ใต้ซากปรักหักพัง
อืม ครับ อืม ใช่ครับ
โอกาสที่เขาจะรอดชีวิตเนี่ยก็จะมีสูงมากขึ้นด้วยนะครับเพราะอุปกรณ์หนักมันเคลื่อนยากหายากแบบนี้ไม่เพียงพอแบบนี้เนี่ยนะฮะ
อืม อืม
มันก็เลยทำให้เป็นอุปสรรคสำคัญในการที่จะเคลื่อนย้ายซากคอนกรีตเนี่ยคุณผู้ชมที่เห็นหน้าจอเนี่ย
อืม
มันเป็นซากของอาคารที่สร้างอย่างแข็งแรง
ครับ ครับ
คือถ้ามันไม่มีอุปกรณ์ เครื่องจักรกลขนาดใหญ่มาเคลื่อนย้ายเนี่ยมันก็ไม่จะสามารถที่จะเอาออกมาได้
อืม อืม
ล่าสุดปัญหาการลำเลียงความช่วยเหลือไปยังพื้นที่ประสบภัยจากสนามบินนครอิสตันบูลก็มีปัญหาจากการที่รันเวย์ถูกปกคลุมไปด้วยหิมะและน้ำแข็งนะครับทำให้เครื่องบินบรรเทาทุกข์นั้นไม่สามารถขึ้นลงจอดได้และก็เกิดความตึงเครียดภายในอาคารสนามบินด้วยครับ
ส่วนการกู้ภัยในฝั่งซีเรียเนี่ยนะครับโอ้โหมันยิ่งหนักเลยคุณผู้ชมเพราะอย่างที่ทราบกันว่าซีเรียเนี่ยเขามีสงครามกลางเมืองมากว่า 12 ปี
ครับ
แล้วการช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมก็เป็นไปได้ยากอยู่แล้วยังมาเจอทั้งภัยธรรมชาติหิมะตกฝนตกภัยหนาวแบบนี้แล้วยังมาเจอแผ่นดินไหวครั้งนี้เข้าไปอีกเนี่ยนะปรากฏว่านานาชาติเนี่ยส่งความช่วยเหลือเข้าไปได้ไม่สามารถส่งได้อย่างสะดวกเพราะว่าอยู่ท่ามกลางสถานการณ์สงครามกลางเมืองคือรายงานมาว่าประชาชนเนี่ยต้องนอนท่ามกลางความหนาวอยู่บนถนนเจอหิมะเจอฝนความเสี่ยงที่จะเป็นอหิวาตกโรคแล้วบางคนเนี่ยเขาหมดหวังถึงขนาดใช้มือเปล่าในการไปขุดซากปรักหักพังฮะ
ครับ ฮะ
เพื่อที่จะหาว่าญาติมิตรของเขาเนี่ยติดอยู่ในนั้นหรือไม่นะครับ
คือซีเรียอย่างที่บอกว่ามีสงครามกลางเมืองยาวนานติดต่อกันมานาน
ใช่ครับ
12 ปีแล้วเนี่ยนะฮะก็จะเป็นกลุ่มต่างๆที่
อืม
มีความเฉพาะของแต่ละกลุ่มภายในซีเรียเอง
ครับ
ซึ่งเวลาที่เขาจะบอกส่งความช่วยเหลือณขณะนี้เหมือนจะติดต่อเป็นระหว่างกลุ่มไม่สามารถติดต่อไปในภาพรวมของรัฐบาลกลางได้อันนี้ที่เรื่องของนานาชาติบอกมา
ใช่ ครับ อืม
ดังนั้นการจะส่งความช่วยเหลือไปซีเรียเนี่ยก็คือว่าติดต่อของกลุ่มเฉพาะกลุ่มแต่ละกลุ่มดังนั้นภาพรวมมันก็เลยยังคงเป็นปัญหาอยู่ในการที่จะไปช่วยเหลืออย่างเขาบอกว่ายากลำบากจริงๆนะในสถานการณ์แบบนี้ขณะที่กระทรวงการต่างประเทศของไทยครับได้รายงานความคืบหน้าโดยยืนยันนะครับว่าคนไทยที่อยู่ในพื้นที่ประสบภัยในตุรกีนั้นส่วนใหญ่ปลอดภัยดีเพียงแต่ได้รับความเสียหายด้านทรัพย์สินนะครับและบางส่วนนั้นต้อง
อืม ยิ่งยาก ใช่ครับ
อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่ทางการตุรกีจัดหาให้ก็มีหลายๆคนห่วงโดยเฉพาะนักกีฬาไทยหลายคนไปเล่นลีกอย่างวอลเลย์บอลตุรกีบุ๋มบิ๋มน้องเพียวเนี่ยนะฮะทีมชาติไทยสาวไทยของเราทั้งสองท่านปลอดภัยดีนะครับแต่ก็คงมีรายงานของนักกีฬาของตุรกีบางท่านเสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วยนะครับอย่างไรก็ตามครับกระทรวงการต่างประเทศของไทยก็พร้อมที่จะให้การช่วยเหลือคนไทยซึ่งทางกระทรวงเองก็แจ้งหมายเลขติดต่อฉุกเฉินที่สถานเอกอัครราชทูตณกรุงอังการาคือหมายเลข
อา ใช่ครับ อืม อา ครับ อืม ครับ เสียชีวิตใช่
90-533-641569 นะครับติดต่อได้ตลอดทั้ง 24 ชั่วโมงครับ